สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าเอาเวฟร้อยมาให้เช็คนะครับ รถคันนี้มีปัญหาสตาร์ทไม่ติด เบื้องต้นผมถอดมาดูแล้ว หัวเทียน บอดแน่นอนนะครับ สภาพ น้ำมันเครื่องขึ้นมาในห้องเผาไหม้ได้ แล้วก็ สังเกตที่คาบูนะครับ คาบูเขอะมาก ตอนแรกลูกค้าบอกว่า ให้ล้างคาบู แต่ผมเช็คแล้วเบื้องต้นคือหัวเทียนบอด จริงๆแล้วเพียงหัวเทียนเนี่ยก็น่าจะติดนะครับ หัวเทียนวันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นเบอร์ สี่หก เอช เอ ส เอ นะครับ เพราะคันนี้มีปัญหาเรื่องหัวเทียนแล้ว คือเครื่องยนต์เริ่มไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นหัวเทียนเบอร์ร้อน หัวเทียน พอขันไปสุดเกลียว ขันอีกแค่นิดเดียวก็พอนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ ดูที่ควันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างคาบูให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าคาบูมันสกปรกมากเลยเนาะ ก่อนที่จะล้างภายใน แนะนำให้ทำความสะอาดภายนอกก่อนนะครับ คราบสกปรกติดแน่นมากเลยต้องใช้แปรงขนแข็งนะครับ ตรงไหนมันแข็งมากๆก็ ใช้ไขควงปากแบนขูดออกมาเนาะ จะมีอีกคำว่ารักเธอ พวกรูต่างๆเนี่ย นะครับต้องเป่าให้หมดเลย ที่คาบูสกปรกมันมาจากโอลิงฝาวาล์วตัวนี้นะครับ ตอนผมแกะมาเนี่ย น้ำมันรั่วออกมาเต็มเลย นี่ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่ามันซึมได้เนี่ย น้ำมันเครื่องมันก็จะพองได้เนาะ ใส่ตัวใหม่ ตัวไม่กี่สตางค์ นี่นะครับ พวกอะไรคาบูเนี่ย ให้หาภาชนะมาใส่นะครับ ป้องกัน ชิ้นส่วนหาย หายไปก็ งานเข้าเลยครับ บางตัวมันก็หาซื้อยาก ขันแค่ แน่นก็พอนะครับ ไม่ต้องไป กลัวหลุด จะบอกขันตึงมือเดี๋ยวก็มีบางท่านบอกว่า ตึงมือของแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็เลยไม่รู้จะอธิบายเป็น คืออธิบายให้เข้าใจยังไงเนาะ แล้วก็ตึงมือเนี่ย มันก็ไม่เท่ากันจริงๆเนาะแต่ละคน สกรูจูนอากาศใส่เข้าไปแล้ว ให้เปิดไว้สักรอบนึงก่อนนะครับ แล้วติดเครื่องแล้วค่อยไปจูนละเอียดอีกทีนึงเนาะ จุดที่ ต้อง ละเอียดอ่อนอีกจุดหนึ่งก็คือ เข็มลูกลอยน้ำมันนะครับ คันนี้โอลิงยุบตัวละเดี๋ยวผมจะทากาวบอลไปหน่อย ย้ำนะครับผมไม่ได้ทากาวทุกคัน ผมจะเช็คก่อน ว่าสมควรทาหรือเปล่า ถ้าทากาวก็ไม่ต้องทาเยอะครับทาบางๆก็พอ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยไม่มีอะไรยุ่งยากครับ โอเคเดี๋ยวขอไปประกอบคาบูเข้ากับ ตัวรถก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาชมกัน ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเปิดอากาศเพิ่มนะครับ ผมจะเปิดไว้ประมาณหนึ่งรอบครึ่งเนาะ โอเคการเร่งสมบูรณ์ดี ปรับตั้งรอบเดินเบาเพิ่มอีกนิดนึง เสียงต๊อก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  บางท่านอาจจะได้ยินนะครับเสียงนี้คือเสียงลูกยางคลัตช์สามก้อนมัน ดังแล้วนะครับ ติดง่ายเร่งติดมือดีครับ โอเค จบงานพร้อมส่งลูกค้าครับ